ความสุขมันขึ้นอยู่กับที่มุมมอง ไม่ใช่อยู่ที่ของที่เรามี หมายความว่าอย่างไรคะ ถ้าสมมติว่าตอนนี้เรามีจักรยานนะคะ เราไปมองที่มอเตอร์ไซค์เราก็จะเป็นทุกข์ แต่ถ้าเรามีจักรยานเราไปมองคนที่เขาเดิน เราจะมีความสุขมากขึ้น ใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นชีวิตณเวลานี้เราเป็นแบบไหน เราจงมองคนที่เขาด้อยโอกาสมากกว่าเรา ชีวิตเราจะมีความสุข แต่ถ้าเกิดเราตอกย้ำความทุกข์ให้ตัวเอง เราก็มองคนที่เขาเหนือกว่าเรา ให้เราเป็นทุกข์ทั้งชีวิตไปเลย คุณจะเลือกแบบไหน แชร์มาบอกกันได้นะคะ ว่าคุณจะเลือกแบบที่คุณอยากที่มีความเครียดความกดดัน คุณก็ไปมองที่เขาประสบความสำเร็จกว่ารวยกว่า แต่ถ้าคุณอยากจะมีความสุข ให้คุณมองคนที่ด้อยค่ากว่าเรา แล้วทำตัวเราให้ดีขึ้นมาเรื่อยๆ จากสองแขนและสมองของเรา ถ้าถูกใจนะคะ ก็กดคอมเมนต์ กดแชร์ กดรีโพสต์ไป ขอบคุณสำหรับคีย์วันนี้จ้า